สวัสดีค่ะ พี่น้องชาวหมอนวดทุกๆท่านกัลยาณมิตรทุกๆคน ครูกานต์Morgan ค่ะสำหรับในคลิปนี้นะคะ ครูกานต์ก็จะมาเกาะติดกระแสเกาะติดสถานการณ์ เกาะขอบสนามกันเลยนะคะ ในเรื่องของ ค่าเงินปอนด์แข็งค่าขึ้น และที่สำคัญนะคะเป็นเรื่องที่น่ายินดีและน่าดีใจสำหรับพี่น้องหมอนวดไทยในอังกฤษนะคะ จะได้กลับมาทำงานอีกครั้งหนึ่งในกลางเดือนเมษายนนะคะ และที่สำคัญตอนนี้เนี่ยคุณจะต้องกลับมาแล้วกลับมาอะไรคะกลับมาเตรียมความพร้อมให้กับตัวคุณนะคะ เตรียมความพร้อมในการทำการตลาดให้กับลูกค้า เตรียมความพร้อมในการทำโปรโมชั่น เตรียมความพร้อมในการที่จะทำให้ร้านของคุณเนี่ยเป็นร้านที่ the best ใน town นะคะเนี่ยแหละค่ะช่วงเวลานี้เนี่ยเป็นเวลาที่ดีมากที่คุณจะต้องกลับมาเตรียมความพร้อมให้กับร้านของคุณกลับมาเตรียมความพร้อมให้กับตัวคุณค่ะนะคะ ความพร้อมของคุณนะคะก็คือสุขภาพร่างกายคุณต้องมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะเพื่อที่จะไปทำงานได้อย่างมีความสุขทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะเตรียมความพร้อมในการทำการตลาดทำยังไงให้ลูกค้ารู้จักร้านเราให้มากที่สุดนะคะทำยังไง ให้ลูกค้ามานวดที่ร้านเรามากที่สุดเราจะทำการตลาดยังไงนะคะแล้วการตลาดในยุคนี้เป็นยุคของออนไลน์เราจะทำยังไงให้เอาร้านเราเนี่ยมาอยู่หน้ากล้องนะคะเตรียมความพร้อมในการทักษะการนวดนะคะนวดไทยเป็นแล้วก็ดีนวดออยเป็นแล้วก็ดีแล้วจะดีไหม ถ้านวด hot stone เป็นด้วยแล้วจะดีไหมถ้ามีเครื่องนวดหัดนางพญาถูกไหมคะ นี่แหละค่ะเตรียมความพร้อมค่ะให้กับตัวคุณนะคะ เมื่อคุณได้เตรียมความพร้อมเตรียมทักษะให้กับตัวคุณแล้วนะคะคุณก็สามารถที่จะรองรับรายได้รองรับเงินทองมากมายที่หลั่งไหลเข้ามาสู่คุณไงคะนะคะครูกานต์ก็ขอขอบคุณนะคะแล้วก็ ขอเป็นแรงและกำลังใจให้กับพี่น้องหมอนวดไทยในอังกฤษด้วยนะคะค่าเงินแข็งขึ้นแล้วเย้ ขอบคุณค่ะบาย